ใครว่าแบบหัวกินเกียนตรงนั้น
อุ๊ย
ลั่นแจ๊เดินไปลั่นแจ๊ที่โอ๊ยชื่ออะไรอ่ะป
อุ๊ยใครอะหัวเกรียนอะ อุ๊ย อุ๊ย
รายุทธจันทร์อังคารพุธ
<laughs>
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมโอเคโอเคกับพี่ขวัญ KN-crazy ใน Minecraft Lucky Block ปะทะบอส ซึ่ง
วู้ฮู
บอสของเราในวันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวร้ายที่สุดของเราในวันนี้เลยนะ
้ เฮ้ยตัวร้ายเลยเหรอมาจากอะไรอ่ะ
แบบว่าร้ายมากอะร้ายที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยดูมาแล้วอะ
โถย
ที่เคยสัมผัสอะ
ใครอะอยากรู้แล้วว่าใคร
แบบ เลวชาติชั่วมากเลยอะก็คือ
โอ้ยใครอะ
ใครว่าแบบหัวกินเกียนตรงนั้น
อุ๊ย
ลั่นแจ๊เดินไปลั่นแจ๊ที่โอ๊ยชื่ออะไรอะปรายุทธจันทร์อังคารพุธ
อุ๊ยใครอะหัวเกรียนอะ อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เธอปลาอะไรขี้เกียจทำงาน
ฮะ ประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> โอเคโอเคโอเค มาคำตอบมันคือปลาวาฬเพราะวาฬให้เพื่อนทำเพราะว่าขี้เกียจไง
ทำไม ไม่ประยุทธ์ได้แหละ
วาฬให้เพื่อนทำเอาเหรอ
ขี้เกียจสุดแล้วไม่วันวันไม่เห็นทำอะไรเลย
ได้เหรอได้เหรอ
เห็นนั่งถ่ายรูปอ่ะเห็นนั่งถ่ายรูปจัดเสียงด้วยนะ
ได้ เหรอ สวัสดีค่ะคุณประยุทธ์ว้าย
แบบว่าถ่ายรูปธรรมดาแบบว่าเอากล้องมือถือถ่ายไม่ได้ต้องแบบว่ามีแบบว่ามีไฟมีเซตชงเซตฉากแล้วโอ้ย
ว้ายคุณประยุทธ์ตีเขาตาย อืม
โอเคมาเราจะมาเปิด Lucky Block Future สู้กับประยุทธ์กันนะครับผมมา
ฟิวเจอร์ช่องเราจะบินปะเนี่ย
ช่างมันนะครับมาเถอะว่าแบบเหมือนเราจะทำโทษเขาแทนที่แบบว่าความแค้นของทุกคนน้องๆในช่องเดี๋ยวพี่แบบ
อ๋อ
จะสะสางให้พี่จะลั่นแจ๊ะลั่นแจ๊ะ
<chuckles> สะสางให้เองใช่ไหมลั่นแจ๊ะเองอ๋อ
จะตบให้กระบาลแยกเลยมาเจอตัวจริงเนี่ยแบบนี่ตบเลยนะตบกระบาลแยกนะเจอตัวจริงอ่ะ
เดี๋ยวมันเตอร์จัดไป เฮ้ยตบเลยเหรอโหดเกินอุ้ย
อย่าเอากงเอากาดมานะตัวได้นะตบลั่นแจ๊ะนะ
โหดเกินอ่ะอุ้ยได้เสื้ออะไรมามันดีไม่ดีเนี่ย
ถ้าพี่โดนจับก็ประกันตัวพี่ด้วยนะทุกคนโดเนทพี่เปิดบริจาคอยู่นะรู้นะแต่ห้ามใช้ไอ้นี่นะ
<laughs> กางเกงเขาได้กางเกงสีแดง
ที่มันเขียนว่า towable อ่ะห้ามใช้นะทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันจะค้าง
ทำไมอ่ะอ๋อโทเอเบิลมันน่าจะไม่ตายอ่ะเปล่าอุ้ยได้
เป็นของปลา
แอปเปิลทอง อ๋อเหรอเป็นของปลาเหรอ ไม่ใช่ว่าไม่ตายเหรอ
ไม่ใช่ฮะไม่ตายนี่ต้องออฟ
เฮ้ยยังไม่ได้ดาบเลย
เขาได้เนี่ยออฟที่ไม่ตายเนี่ยมาเถอะประยุทธ์เนี่ย
ยังไม่ ได้ดาบเลยจะสู้ได้ไหมเนี่ยประยุทธ์เนี่ย
ได้สองอันแล้วเนี่ย ยากตรงไหนเนี่ย
ดาบเหรอ เขาไม่ได้เลยอ่ะเขาได้แต่ชุดเนี่ยเอามาแลกกับชุดเขาได้นะชุดเขาเพียบเลย
ถ้าเธอแพ้ประยุทธ์ก็คือจบอะแบบพี่ขวัญแพ้ตู่อะ
เฮ้ย เฮ้ย
กากจัดอะ
แพ้ไงก็เราแพ้ไงเราว่าตอนนี้ทุกคนก็แพ้อยู่ <laughs>
เดี๋ยวพี่จะจัดการให้แทนทุกคนเองครับพี่จะตบกระบาลมันให้มา
โทเทมโทเอเบิล
บอกเลยว่าคลิปนี้นี่การลงทุนสูงมากนะครับลงทุนเอาช่องไปเสี่ยง
การลงทุนมีความเสี่ยง <chuckles>
เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อคลิปให้มันดูแบบว่าไม่สอบเกินไปแล้วก็รูปก็แบบว่า
ใช่รูปแบบซอฟๆน่ารักน่ารัก
อาจจะแบบทำให้แบบว่าแบบไม่เหมือนเกินไปอะไรอย่างงี้อุ้ยมีดาบสองแบบเหรอ
อุ้ย ขวานอุ้ยอันนี้อะไรอะเอามาคราฟชุดได้แน่นอน
วู้ฮู้ วู้ฮู
เฮ้ย้เฮ้ย
วู้ฮู้
ทองเอามาเธอไม่เอาทองใช่ไหมเขาขอเอาไปบวกกับกล่อง หน่อย
ทองยังจะเอาอีกเหรอ
เอาดิเอาทุกอย่างอะตอนเนี้ย
แอปเปิลทองเรามีแอปเปิลเขียวด้วยเธอมีแอปเปิลเขียวยัง
บวกทุกอย่าง อย่างไรก็บวกได้18%
เฮ้ย
นี่มาดูกล่องเฮ้ยโอเคได้ทองอีกแล้วเฮ้ย
ได้เอาทองอีกเหรอ
เธออย่าบอกนะว่า
โอ้เขาได้ทองเพียบหมดแล้วทำไมเขาดวงดีอะไรขนาดนี้ดูดิโอ้โห
อุ๊ย
ได้ซ้อนซ้ำซ้อนอ่ะเธอดู
โอ้ยทุกคน บวกก็ถือว่าดีอยู
ที่อยากขุดทอ่งก็มาขุดไปนะแบบพงเพชรเราไม่เอาอ่ะ เราไม่อยากโกงลุงตู่มันนะมันโกงเราพอแล้วเราแบบสู้แบบใส่สะอาดจริง
ได้เลยได้เลย เฮ้ยสู้แบบใสสะอาดด้วยไม่บวกกล่องด้วย
ฆ่ามันให้ตายหยับหยับคามืออะทุกคนเนี่ยอย่าไปคิดมาก
โหดเกินฉันขอแล้วกันนะทองเนี่ยเอ้ยเพชรเอาเพชรก็ได้
นี่ดาบอะไรส้มๆ 4,000 เราให้ดาบกากาพี่ขวัญดีไหมทุกคนเราให้ด
ต้องให้แล้วจังหวะเนี้ย
าบซ้ำพี่ขวัญดีกว่าเพราะว่าพี่ขวัญเขาแบบว่าดวงกากเอาไป
โอ้ยได้ดาบแล้วล่ะทุกคนล่ะโอ้โหดาบตั้ง9,000 damage เลยเหรอ
อันนี้คือดาบซ้ำ
ดาบโหดเกินโอ้ยนี่ไง พอเขาบวก lucky block ปุ๊บเขาได้ดาบแบบ1,000 ล้านล้านล้าน damage เลยอะ
อ้าวทำไม damage ข้ามกันนะ
ก็แบบว่าโหดเกินนะก็แบบว่าโหดเกินอะ
มันมีแอปเปิ ลแดงด้วย
แอปเปิลแดงเหรอ
โหดขนาดนั้นเหรอ
เฮ้ยแสดงว่ากล่องโชคดีของเขามันก็คือโชคดีของจริงนะเนี่ยไอ้ Lucky Block Future เนี่ย
ไม่เป็นไรเราไม่แคร์เราใช้ดาบแค่นี้ก็ลั่นแจะ
อ่ะได้ทองหนึ่ง
พยุทธได้แล้วเขาจ๊ะ
นั่นแชร์ด้วยเหรอ
ไอตู่มานี่มาไอตู่
โหดเกิน
เราไม่มีความเคารพเกรงกลัวใดทั้งสิ้นนะเราจะเรียกมัน
โหดเกินอะค่ะ
ไอตู่ไอตู่
พี่พี่ อุ้ยได้ดาบได้ดาบมาแล้วดาบอันดาบอันนี้ก็ damage 9,000 ละ
ก็แบบว่าผมก็ได้เพชรแบบเหลือๆครับผมร่ำรวยเกิน
โอ้ยเพชรเหลือๆวะอุ้ยได้ละไอ
แต่ผมไม่ใช้หรอก
แอปเปิลอีกอะ
แค่นี้ผมก็ชนะแล้ว
ระวังตายนะตู่เขาก็โหดอยู่นะ
มาเหอะมาเหอะมา
ระวังไม่ไหวเด้อ
กลัวที่ไหนเหลือกี่กล่องเนี่ย
ได้ gem มาครับชุดเต็มไปหมดเลย
เราเปิดเร็วว่าเหลือ13กล่องแล้วเนี่ย
เหลือ8กล่อง
เร็วเกินน่ะเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยกางเกงบินได้
อากี้บอกมันไม่ตุ้มตามเลยเหรอ
จะเอาอะไรไปตุ้มตาม
มันไม่ตุ้มตามมันไม่มีระเบิดไม่มี monster แบบว้ายวีดว้ายว้ายมันก็เลยเปิดยาวๆเปิดไวมาก
ก็จริงนะไวมากเลยผมว่าน้องๆดู lucky block แบบดูเปิดของนะแบบไม่ต้องตัด จริงๆ
<chuckles>
ใส่เอฟเฟกต์เอาเองเดี๋ยวพอ
เขาเปิดหมดแล้ว
อะไรที่เป็น bomb อะไรเราจะทิ้งหมดเลยนะเดี๋ยวว่าเซิร์ฟมันจะค้างอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราจะอดตบกระบาลตู่นะ
อื มอุ้ยเธอได้แฮมเบอร์เกอร์อยากกินอ่ะขอกินหน่อยสิ
ไม่ได้เบอร์เกอร์มา แผ่ประตูไปก่อนไป
ขอกินเบอร์เกอร์หน่อยขอกินเบอร์เกอร์หน่อย
อย่างเธอน่าจะกินไม้อร่อยอยู่แล้วว่า เฮ้ย เอามา
อืมของดี
7,000เว้ยเรามีหลาย damage เลยเนี่ยเราแค่แบบไม่ได้มี damage เวอร์แบบพี่ขวัญก็ดีเราจะได้แบบ
<chuckles> บอกว่าตีทีเดียวประยุทธ์แตกอ่ะอันเนี้ย
สู้แบบ สมน้ำสมเนื้อ
สมเนื้อสมน้ำเขาว่า7,000ก็โหดอยู่นะ
กล่องสุดท้าย
ตีทีเดียวประยุทธ์ก็น่าจะตายหรือเปล่า
หมดแล้วมาเถอะครับประยุทธ์อะแค่แบบเอามือตีก็ตายแล้วจริงๆอ่ะไม่ตายด้วยนะตอนนี้ประเด็นอะเขาเนี่ย
เธอมีโทเทมไหม
ใช่ พี่เคไม่มีโทเทมแสดงแค่เคนตายได้เราตายไม่ได้
ใช่
ว้าวมาดิครับ เราจะเอาแค่ดาบแบบเท่าไหร่ไปตีเขาก่อนดีนะ
ว้าวชุดเยอะเกินอ่ะครับ enchant ก่อน
7,000ดาบ 4,000 ดาบ 7,000 เราไล่ระดับดาบให้เขาเลย ก็แบบว่าเขากากอ่ะเราอ่อนข้อให้นิดนึงอะนะทุกคนเข้าใจปะ
<chuckles> หมั่นเขี้ยวเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเขาจะแบบ ร้องไห้จริงๆ
หมั่นเขี้ยวเนาะทุกคนเนาะ
มันเคี้ยวอะไรวะ
หมั่นเขี้ยวพี่พีเนี่ย
โอ้โหเกิดมาหน้าตาดีทุกคนหมั่นเคี้ยวเลยเหรอ เฮ้ย
อ๋อ
สุดจัดอะ
หลงตัวเองจัดอะเอาจริง
มาพร้อมแล้ว
ชุดเราเหมือนจะโหดมากๆอยู่นะแป๊บนึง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 แป๊บ
จะประยุทธ์จะประหยัดจะประวิตรอะไรว่ามาเหรอมาจริงๆ คือแบบว่าถ้าเราลงคลิปประยุทธ์แล้วเราไม่บินเนี่ยเราต่อไปอะไรเป็นประวิตรเนี่ย
โอ้ยเอางั้นเลยเหรอ
<laughs> เออกลัวอะไรอ่ะ
ดุเกินดุเกิน
ถ้าบิน ก็ไม่ได้บินช่วงเดียวหรอบินไปด้วยกันด้วยคิดอะไรมาก
เออ บินไม่ได้กันแล้วทำไงอะ <chuckles>
<laughs>
กินเบคอนก่อน
ไม่มีเบคอนเหรอไม่มีเบคอน
ใช่ มีแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองก่อน
กินเบอร์เกอร์ก่อน อุ้ยกินแอปเปิลทองแล้ว
ก็มาดิครับผมให้ดาบ iron เลยอะครับก็มาดิครับคุณประยุทธ์โอ๊ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำไมเธอรีบอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยคุณประยุทธ์โอ๊ยแค่นี้ก็ตีไม่เข้าอ่ะคุณประยุทธ์
ทำไมเธอร้องเหมือนโดนประยุทธ์ทำอะไร
<laughs>
มาแล้วเอาดาว 4,000ตีประยุทธ์ก่อนเลยครับผมโอ้โห
คุณประยุทธ์ 4,000โอ้โห
โอ้โหแค่ 4,000 นะโอ้แล้วเจ๊เจ๊เจ๊
โอ้ เขามี 9,000เออ
เจ๊ เจ๊หัวเจ๊หัวเจ๊เจ๊หัวเจ๊หัวตกกระบาลตกกระบาลตกกระบาลแยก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 
โอ้ ย แตะหัวแตะหัวแตะหัวอ้า เธอ เดี๋ยวประยุทธ์ตายเดี๋ยวประยุทธ์ตายใจเย็นๆยังไม่ถึง 10 นาทีเล
ตายไปดิตบ ตบ ตบตบตบไปตายไปเกิดมาเกิดมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาตบตบอีกตบมันลุกขึ้นมาได้อีกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาให้มันสมกับความแค้นที่ทำกับคนหน่อย
ย <laughs> โอ้ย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 
โกงนักหรอโกงนักมาดิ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 
โอ้โห เขาแค้นแหละเขาแค้นแหละดูออกอ่ะเขาแค้นแหละดูออกอ่ะ
มาดิมาดิ มาดิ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 
เออเดี๋ยวเขาตาย
มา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 
เออชุดแต ง อยากโดนใช่ไหมเราอ่ะอยากโดนใช่ไหม
มาดิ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็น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 
เราอ่ะ เราอยากโดนใช่ไหมเราอยากโดนใช่ไหมฮะ
มาดิมาดิมาดิ
อยากโดนใช่ไหมเฮ้ยนี่เขาใช้ดาบ 1,100 ล้าน
มาดิ มาดิ
damage เธอไม่เจ็บอะไรเลยเหรอหรือตีไม่โดนวะ
มาดิ ไม่โดน
หยุดตีดิหยุดตีดิ
หยุด
หยุดตีก่อน ประยุทธ์เกิดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
นี่แน่ตีโอเคโอ้ยประยุทธ์จะลองเหรอประยุทธ์
มาดิครับมาดิครับ ลั่นกระบาลแยกลั่นกระบาลแยกมาดิกับประยุทธ์นะฮะ
จะลองเหรอฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันดาบ100 ล้าน damage จริงปะเนี่ยมันตีแล้วไม่เจ็บวะ
มาดิครับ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 
มันตีแล้วไม่เจ็บเลยอ่ะ
มาดิครับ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 ตายกระเด็นออกนอกโลก
โห
มาให้
เขาตีดุจังเลยอะคนเนี้ย
มันหายเขินเอาให้มันหายเขินหน่อยมา
เดี๋ยวฉันไม่ใช่ประยุทธ์
ชีวิตจริงอะเก่งนะเหรอชีวิตจริงอะเก่งนัก
เออ ฉันไม่ใช่ประยุ
เฮ้อ
ทธ์
ทำตัวชิบหายวายวอดหมดแล้วเนี่ยเฮ้ออยู่แต่บ้านมา2 ปีแล้วเฮ้อเกิดมาเกิดมาอยู่ไหนเกิดมาเกิดมา
ฉันไม่ใช่ประยุ ทธ์
เฮ้ย
40 วิรอไปก่อน <laughs>
จะว่าเดี๋ยวจูเนียร์ต้องตัดแบบเป็นไฟขึ้นแล้วก็เพลงร็อกแล้วจริง
โอ๊ย โอเคมันโหดจังวะทำไมตัวเธอโหดจังอะ
แน่นอนว่าผมเก่งอะครับ
เธอมีของไม่ตายดิเธอเอาของไม่ตายโยนทิ้งดิ
ไม่เรายังไม่ตายอยู่ดีเพราะว่าเรามันไม่มีเสียงกริ๊งกริ๊งเลยมันไม่แบบไม่เจ็บเลย
เธอของไม่ตายโยนทิ้งดิโอ๊ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บกริ๊งเลยอ่ะโอ้มาแล้วมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอฮะมานี่มานี่มานี่ ก็ยังเก่งกว่าเคนะเคโดนทีเดียวตายมานี่มานี่โดนหลายทีลง
ไม่ต้องพูด
มาตีเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันลอยเดี๋ยวมันลอยออกนอกกล่อง
นี่แน่นี่แน่
ค่อยๆตีมันค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงมาดิ
นี่แน่ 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 ดาบเธอมันลอยเหรอ
มาตบ ตบกระบาลแยก
นี่แน่
ตบหัวแตก
นี่แน่ นี่แน่
ตบหัวแตก
นี่แน่ประยุทธ์นี่แน่
ตบหัวแตก
ตายไปซะตายไปซะ
อยู่บ้านทำความชิบหายมาหมดแล้วอยู่บ้านมา2
อ่า
ปีแล้วเข้าใจไหมฮะอยากออกไปข้างนอกอยากไปเที่ยวเข้าใจไหมอยากไปเที่ยวเฮ้ยอยากไปเที่ยวอยากไปญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่น
ก็มาเออ ตายอีกแล้วผมตายอีกแล้ว
เฮ้ย มาดิโอ้ชุดเยอะเหรอชุดเยอะเหรอฮะคนนั้นอะ ฮะ
พอแล้วชุดหมดสต็อกแล้วโอ้ย
ฮะป้าขวัญฮะป้าขวัญ
โอ้ยชุดตกโอ้ยชุดหมดอาวุธแล้วเอ้ยชุดหมดแล้ว
อะไรขวัญยุทธอะไรขวัญยุทธ
อะไรไม่ต้องพูด
อะไรอะใส่ชุดอะไรอะ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย เฮ้ยเกิดมาที่ดิเฮ้ยช้าๆนอนกินบ้านกินเมืองมันก็กินบ้านกินเมืองอยู่แล้วอะจริง
<chuckles>
ยังมันอยากมันกินบ้านกินเมืองในเกมอีกเหรอฮะชีวิตจริงก็กินเยอะเยอะพอแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนขี้ป๊อตอ่ะขี้ป๊อตอ่ะฮะขี้ป๊อตกากอ่ะกากฮะมานี่มานี่
โอ้ย
ฮะ
<chuckles>
นี่ ชอบเอาโพเดียมทุบคนอื่นมาหรือเอาดาบทุบหน้าให้ มามาดิมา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 
นี่แหละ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 
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
นี่แหละ นี่แหละเย
มาดิครับมาดิค้รับ
โอ้ยเท่ากับว่าเราแบบโคตรโหดเลยทุกคนเราแก้แค้นให้คนไทยทุกคนแล้วนะคะ
ใช่ทุกคนแบบไม่ต้องห่วงไปนะพี่จัดการให้แล้วนะผมมันจะได้เลิกซ่าสักทีนะผมยังไงก็
<laughs> ใช่แล้ ว ใช่แล้ว
ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
ครับผ ม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย